ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ สามสิบ ออกข้างวันที่ สิบสาม เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด เลขสามตัวได้แก่หมายเลข แปด ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด เลขสองตัวได้แก่หมายเลข ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด การออกเลขรางวัลหวยเลขหกโตก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่จะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่ง ขอเฮียนเชิญ หวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ เป็นเกมนำสัตว์ที่กำหนดจากพื้นฐานหวยนำสัตว์ที่มีทั้งหมด สี่สิบ นำสัตว์ ซื้อหนึ่ง